อดีตนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาชนจีน จูหลงจี้เคยกล่าวว่า ความสัมพันธ์ไทยจีนมีลักษณะพิเศษ 3 ประการคือ มีสายเลือดเดียวกัน เป็นเพื่อนกัน และเป็นหุ้นส่วนกัน ปีพุทธศักราช 2518 ความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยจีนได้เริ่มต้นขึ้น แต่ภายหลังได้เกิดความไม่สงบขึ้นในภูมิภาคอินโดจีน รวมทั้งประเทศไทยด้วย ณ ห้วงเวลานั้นพลเอกชวลิตยงใจยุทธได้นำคณะเดินทางไปเจรจาความร่วมมือกับพณท่านเติ้งเสี่ยวผิง ณ กรุงปักกิ่ง เพื่อธำรงรักษาไว้ซึ่งสันติภาพในภูมิภาคอินโดจีน นับเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของทั้งสองประเทศ ในช่วงเวลานั้นเอง ฝ่ายเสนาธิการของกองทัพปลดแอกประชาชนจีน ได้แนะนำให้ฝ่ายไทยจัดตั้งองค์กรภาคเอกชน ที่ทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมความสัมพันธ์ของสองประเทศ จากข้อแนะนำดังกล่าวพลเอกชวลิตยงใจยุทธและคณะจึงได้จัดตั้งสมาคมวัฒนธรรมและเศรษฐกิจไทยจีนขึ้น ปีพุทธศักราช 2536 ได้จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลตามกฎหมายแห่งราชอาณาจักรไทย โดยมีพลเอกชวลิตยงใจยุทธดำรงตำแหน่งเป็นนายกสมาคมคนแรก บทบาทในระยะเริ่มแรกของสมาคมยังคงจำกัดวงอยู่ในเรื่องการทหารและความมั่นคง ภายหลังจึงได้ขยายบทบาททางด้านเศรษฐกิจและวัฒนธรรมเพิ่มขึ้นยังรวมไปถึงความร่วมมือด้านทุนการศึกษาแก่คณะข้าราชการไทย เพื่อไปศึกษาภาษาจีนณสาธารณรัฐประชาชนจีนอีกด้วย ปีพุทธศักราช 2547 พลเอกชวลิตยงใจยุทธในฐานะนายกสมาคม ได้จัดงานเลี้ยงส่งพระท่านเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย เดินทางกลับประเทศ ซึ่งมีกรรมการสมาคมและผู้บริหารสถานทูตจีนเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง ในขณะนั้นท่านจินหนิงรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเมืองเซี่ยเหมินสาธารณรัฐประชาชนจีนได้เดินทางมาเยือนประเทศไทย และเผชิญกับภาวะรถติดอย่างหนัก จึงเข้ามาพักผ่อนชั่วคราวที่โรงแรมที่จัดงาน และได้พบกับนายไพศาลพืชมงคล กรรมการสมาคม โดยการแนะนำของล่ามที่นำคณะมา หลังจากทักทายกัน นายไพศาลพืชมงคลได้เชิญท่านจินหนิงและคณะเข้าร่วมงานเลี้ยงรับรองในครั้งนั้นด้วย จากเหตุการณ์ในงานเลี้ยงคืนนั้นทำให้เกิดการประชุมปรึกษาหารือกันของทั้งสองประเทศ ผลการเจรจามีข้อยุติว่า ทั้งสองฝ่ายจะทำโครงการทุนการศึกษาร่วมกัน ภายหลังจากการเจรจาอยู่หลายครั้ง ทำให้เกิดโครงการทุนการศึกษาเฉพาะแก่ข้าราชการไทย เพื่อเดินทางไปเรียนภาษาจีนณมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเมืองเซี่ยเหมินสาธารณรัฐประชาชนจีนเป็นเวลา1ปี ปีพุทธศักราช 2548 ข้าราชการจากเหล่าทัพต่างๆและตำรวจจำนวนทั้งสิ้น 17 คนได้เดินทางไปศึกษาที่มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเมืองเซี่ยเหมิน นับเป็นนักศึกษารุ่นแรก หลังจากการดำเนินโครงการปีแรกผ่านไปแล้ว ได้เกิดความตื่นตัวขึ้นในส่วนราชการต่างๆ ทำให้มีความต้องการทุนการศึกษาเพิ่มขึ้นเป็นลำดับ ซึ่งมหาวิทยาลัยหัวเฉียวได้สนับสนุนจำนวนทุนการศึกษาเพิ่มขึ้นทุกปีอย่างต่อเนื่องเรื่อยมา กระทั่งปีพุทธศักราช 2562 เริ่มมีการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้ผู้ที่ได้รับทุนรุ่น 16 17 และ 18 ไม่สามารถเดินทางไปเรียนที่มหาวิทยาลัยหัวเฉียวได้ จึงปรับรูปแบบการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์แทน โดยผู้ที่สำเร็จการศึกษาทุกคนจะต้องกลับมาเป็นสมาชิกชมรมนักเรียนทุนข้าราชการศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยหัวเฉียว แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งปัจจุบันมีสมาชิกชมรมรวมทั้งสิ้นกว่า 900 คน กระจายอยู่ทุกส่วนราชการ สมาชิกชมรมทุกคนมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการขับเคลื่อนส่วนราชการของไทย และสืบสานความสัมพันธ์ไทยจีน อันจะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ต่อไปในการพัฒนาของสองประเทศ ทีมบริหารชมรมนักเรียนทุนข้าราชการศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยหัวเฉียว แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน จะมาจากผู้ได้รับทุนรุ่นต่างๆ ซึ่งปัจจุบันมีนาวาอากาศเอกศิรวุฒิชื่นศิวา นักเรียนทุนรุ่นที่ 1 เป็นประธานชมรม และรองประธานชมรมจำนวน 5 คนจากรุ่นต่างๆ การดำเนินโครงการของทุนการศึกษานี้ก้าวรุดหน้ามาถึงปัจจุบันเป็นรุ่นที่ 19 ในปีพุทธศักราช 2566 ซึ่งสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เบาบางลง สมาคมจึงเปิดรับสมัครทุนอีกครั้ง ขั้นตอนการคัดเลือกเป็นไปอย่างเข้มข้น ทั้งคุณสมบัติผู้สมัครและการสัมภาษณ์ที่มีคณะกรรมการมาจากสมาคมและตัวแทนรุ่นพี่รุ่นต่างๆ จนได้ผู้ผ่านการคัดเลือกมาทั้งสิ้น 57 คนจากหลากหลายหน่วยงานในประเทศไทย เป็นผู้ที่ได้รับทุนการศึกษารุ่นที่ 19 ซึ่งจะต้องเดินทางไปศึกษาที่มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเมืองเซี่ยเหมินสาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างเดือนกันยายนพุทธศักราช 2566 ถึงกรกฎาคมพุทธศักราช 2567 ซึ่งผู้ที่ได้รับทุนทุกคนจะต้องเข้ารับการเรียนออนไลน์เพื่อปรับพื้นฐานภาษาจีน และเข้าร่วมกิจกรรมการปฐมนิเทศ เพื่อเตรียมความพร้อมในการเดินทางไปศึกษาต่อณมหาวิทยาลัยหัวเฉียว เมืองเซี่ยเหมิน สาธารณรัฐประชาชนจีนต่อไป